โหแล้วเจอดำน้ำครับ เอาว่ารอบนี้เดี๋ยวติด <laughs> แล้วดูเหมือนเราจะเจอนัก
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
ดำน้ำว่ะแต่เหมือนมาเป็น <laughs> โอเค
เลือกการ์ดเลย ได้เล่นคนที่สอง
โอ้โห มีสลับเมืองนะรอบนี้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งครับ โอ้โห ผมโดนลดเงินเป็น หนึ่ง เอ็ม ด้วย มีเอ่อเบียทิเซ่ มีคอกที่ใช้ได้สามครั้งนะครับสามดาวสามครั้ง
แต่
มีนิโค แล้วก็มีเอ่อรีโอเนาะ เอาว่ะแล้วเมืองอีกฝ่ายแพงป่ะ
ตาฉันแล้ว
เมืองอีกฝ่ายหนึ่งถูกนะ เรามีห้าครับ โอเค กดห้าไปก่อนก็แล้วกัน แม่งไม่มี
ห้า
โอ้โห ดูครับ ดูลูกเต๋าผมดีครับ เมืองเราถูกปะ เมืองเราไม่ก็ถูกอ่ะนิดนึงแล้วกันนะ
สิบ
แล้วก็กดห้าอีกครั้งหนึ่งนะ กดห้าอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
ตาฉันแล้ว ห้า
โอ้โห แล้วมีสิบสองมาแล้วไง มาแล้วไง การ์ดผมเริ่มมาแล้วมีสลับเมืองนะรอบเนี้ย
สาม
อันตรายเหมือนกันนะครับ สลับเมืองผมว่าโดนคูณก่อนอันเนี้ย โดนคูณสองตรงลายสองแน่นอนครับ แล้วมาแล้วไงลายสอง เออ โอ้โห แต่ลายสามก็ได้นี่หว่า อีกฝ่ายเลือกเป็นลายสามนะครับ เหมือนจะแพงไง
ตาฉันแล้ว
ลายสามแพงกว่าเนาะ
double สิบสอง
แล้วผมสิบสอง สอง สามไง เอาว่ามาเป็นหลักสูตรคณิตศาสตร์สองครับ
ตาฉันแล้ว double สอง
ปึ๊บ และมีสามครับ แล้วถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมาลงลายสี่
ตาฉันแล้ว สาม
โดนแน่นอนผมบอกเลยและ
การ์ดดวง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมาแล้ว
เก็บการ์ด
ผมบอกเลยว่าผมกดเบียทิเซ่ประมาณเบิ้ลสอง สี่อะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ใช้ซากุระไง ถ้าเขามาตกลายสี่นะ เจอซากุระผมเจอการ์ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเลือกลูกเต๋าที่กระโดดเลยครับ น่าจะเป็นการโอเค
กระโดดเก้า
แลนด์มาร์คสวยๆ ผมบอกเลยว่าคูณสองผมยึดไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็สลับเมืองไม่ได้ด้วยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
อ่า โอเค ผมจะใช้เบียร์ทิเซ่ก่อนละกันนะครับ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
โอ้ โอ้ my god เบียร์ทิเซ่ที่ผมจะเบิ้ล
ตาฉันแล้ว
พระเจ้าช่วย โอ้โห เงียบกริบเลยครับ โอเค อืม ไม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ไม่เป็นไร เรายังมีเฟสแล้วก็ ห้าถึงเจ็ด ได้นะครับ เขากดเบียร์ทิเซ่ให้มันเป็นแบบผมบ้างดิ กดเบียร์ทิเซ่ให้เป็นแบบเราได้หรือเปล่าวะ ทำได้หรือเปล่า โอ้โหแล้วโดนเบิ้ลสิบโดนยึดไปเลยครับ
Double สิบ Yes
แต่อย่าลืมนะ อ๋อ แต่เขามินิโคครับ ตอนแรกผมว่าดูเงินเขาเนี่ยเหมือนจะน้อยๆเนาะแต่อย่า
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
อย่าลืมว่าเขามินิโคนะ เออ แล้วใช้คอกเลยไง ใช้คอกเลย พระเจ้าช่วยแต้มเร็วล่ะ แต้มเร็วจะจัดครับอีกฝ่ายหนึ่ง โอ้โห แล้วตรงนั้นด้วย อืม ผมว่าเขาน่าจะเดินครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้นิโคเนาะ
ห้า
อันนี้น่ากลัวแหละ อันนี้น่ากลัวมากๆครับ
ตาฉันแล้ว
คือถ้าจริงๆแล้วเราใช้ซากุระก็ได้นะ แต่ว่าผมเสี่ยงดวงไง ผมเสี่ยงอยู่แล้ว
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
แล้วผมใส่สุดครับ ตรงลายสามตรงนี้เออ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
อะไรครับเนี่ย เอาแล้วสร้างลายที่หนึ่งไม่เป็นไร
การ์ดดวง
ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังโอเคอะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
มั้ง น่าจะ แล้วผมจะกดห้าถึงเจ็ด ออกเบิ้ลหกนี่คือโคตรดีอะ
ตาฉันแล้ว
เอาอย่างนี้เลยแต่ออกเจ็ดไง
เจ็ด การ์ดดวง
แล้วได้ชาร์จเพิ่มครับ ได้ชาร์จมาสองชาร์จครับ มัน มัน work ไหมวะ แต่ก็ยังมีซากุระอะ โอเค มีสองถึงสี่ มีเก้า นี่แหละสำคัญนะ อีกฝ่ายหนึ่งใช้นิโคแล้วครับ ถ้าผมได้เบิ้ลสองแล้วผมไปเจ็ดได้เนี่ย จะ perfect มากเลย อีกฝ่ายหนึ่งน่าจะเน้นลายสามนั่นแหละครับ หลังจากที่ผมดูนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คครับ ตรงลายสามเลย ไม่ เอ่อ ไม่สุ่มด้วยนะ เป็นการใช้นิโคด้วยครับ แล้วตอนนี้ครับ อย่าบอกว่ามีสอง
เจ็ด
มีเจ็ดวะ
yes
มีเจ็ดแล้วผมต้องไปไหม ผม
เพื่อนถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ผมไปดีป่าวะ อยากจะไปอยู่นะ ต้องไปว่ะ มันเป็นสถานการณ์บังคับว่าทุกคน
ตาฉันแล้ว
แล้วผมมีการลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เป็นไรเนาะ ยังไม่เป็นอะไรก็แย่แล้วครับ แต้มเขาเยอะแล้วนะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
อ่ะผมใช้การป้องกันแล้วกัน
ไม่นะ
แล้วถ้าผมกดสองถึงสี่ได้ประมาณเบิ้ลสี่นี่ก็ก็ดีนะ
ซื้อต่อสำเร็จ
ดีนะ ดีมากๆเลยครับ แล้วมาดูกันครับว่ามันจะได้เบิ้ลสี่หรือเปล่าแต่ถ้าเบิ้ลสองก็ยังโอเคอ่ะ
ตาฉันแล้ว
อ่า
double สอง สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองก็ยังโอเคครับแล้วมาอีกแล้วครับ เบียร์ทิเซ่ครับ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
สองปะหกว่ะหกก็ได้ หกก็ไม่แย่ครับ
ตาฉันแล้ว
อ่า
double หก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ตาฉันแล้ว
เจ็ดก็โอเคอ่ะ เก้าก็ดูดีอ่ะ นิโคไปก่อนก็แล้วกันครับ ใช้นิโคเนาะ เป็นเก้าแต้ม สิบแต้มให้มันเท่าๆก่อนดีกว่านะ มันจะได้แบบว่า ดูสูสีกดดันอีกฝ่ายหนึ่งนิดนึงนะ ถ้ามีหกก็โอเคอะแต่มันเจ็ดเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เป็นไรนะ ไปเก้าดีกว่าครับ
ตาฉันแล้ว
ไปเก้าดีกว่านะ เอาเด้ แล้วมีซากุระอีกแล้วครับ
เก้า
ซากุระผมมาอีกแล้ว ผมเอาซากุระมาสกัดขาก่อน แล้วอีกฝ่ายหนึ่งครับ สุ่มแลนด์มาร์คลายที่สองสี่ครับ แล้วได้ลายที่สองไปไง
สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด
เฮ้ย อ่า ผมมีซากุระ แล้วผมมีสาม ผมมีซากุระแล้วมีสาม ผมบอกเลยว่าอีกฝั่งซวยแล้ว
เพื่อนถูกซื้อต่อไปแล้วตาฉันแล้ว
ผมมีสามนะ แต่ว่า ถ้าสามตอนนี้เลยมันจะ ไปดีกว่าครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ซากุระครับ กระโดดมาลายที่หนึ่งเพื่อที่จะเอาคูณครับ แล้วตัดแต้มด้วยครับ แล้ว <laughs> อีโมจิมาด้วย
ซื้อต่อสำเร็จ
เอาดิซื้อไปก่อนเลยครับ และ สิบแต้มใช่ไหม สิบต่อสิบเอ็ดแต้ม และผมมีอะไรรู้ไหมผมมีสามไง
ตาฉันแล้ว สาม
แล้วเรามีสามไงอีกฝ่ายเอายังไงอะ แล้วซื้อต่อเลยครับ
ซื้อต่อสำเร็จ
อ่าสิบสองต่อสิบแต้มแล้วครับ
Double สิบสอง
โอ้โหมีเบิ้ลว่ะ มีเบิ้ลแล้วใช้เบียร์ดิเซ่ลงไอ้นี่ก็จบแล้วนะ โอ้ไม่ทันแล้วครับ เหมือนจะไม่ทันนะ ไม่เหมือนเราเนี่ยแหละจะไม่ทันนะครับเรียบร้อยครับเบียร์ดิเซ่ ฝั่งเรากดเบียร์ดิเซ่แต่ วืด เบียร์ดิเซ่แบบว่า หน้าขาวจั๊วเลยอะแบบไม่มีตัวเลขแดงๆที่มันเป็นเบิ้ลเลยครับหนึ่งสองสี่ก็ชนะแล้วอะ
สิบเอ็ด
เอาแต่แปดสิบเอ็ดว่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้นะ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เออ สิบก็ได้เหมือนกันนะเฟดแล้วไปสิบเนาะ โอเคก็ยัง
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ได้อยู่หรือเปล่าวะ มันน่าจะได้อยู่แหละมั้งนะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
เฮ้ยสลับเมืองสร้างลายที่หนึ่ง อ่าไปดีกว่าครับ
การ์ดดวง
ตอนแรกว่าจะมาลายสามแล้วก็กดกดประมาณ
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
เออแต่มันไม่นี่อยู่ดีอ่ะ อ่าอ่าสลับเมืองแล้วกันครับสลับเมืองนะ
การ์ดดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีได้เลย
อ่ะ เจ็ด
ตาฉันแล้ว
สร้างระยะไกลก็ชนะแล้วนี่หว่ามันเป็นสร้างระยะไกลโอเค สิบสามสิบสี่สิบห้าเออจริงว่ะไม่เป็นไรครับ
เจ็ด
อ่า
เที่ยวทางรถไฟบล็อกที่ต้องการ
เลือก เลือก
อ่าตรงนี้ก็แล้วกันนะ
ได้เลยจะใช้เลย
เป็นสิบสี่แต้ม อืมถ้าเมื่อกี้นะ โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้สร้างระยะไกลเจ็ดก็ชนะแล้วว่ะแม่งเอ้ย มาว่ะเกมพลิกไง
เก้า
โอ้โห
Yes
แย่แล้วครับเวนตะไลแล้ว
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
เวนและ เวนและสิบขอเบิ้ลหน่อยเอาเรื่อง
ตาฉันแล้วสิบ
โอ้โหเมื่อกี้แบบ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ลุ้นและนึกว่าจะไม่รอดแล้วครับ นึกว่าจะไม่รอดแล้วไง สิบสามสิบสี่สิบห้าแต้ม
ไม่นะ
แล้วกดหกชนะไหมไม่ไม่ชนะกดเก้าไม่ชนะต้องกดห้าถึงเจ็ดครับลุ้นเอา
ซื้อต่อสำเร็จ
ลุ้นเอาลุ้นจัดจัดโอ้โหแบบ เขาเรียกว่าท่ายากไง
ตาฉันแล้ว
ท่ายากไงครับ
เจ็ด
โอ้โห
ไม่นะ
ต้องอย่างนี้ดิ กลายเป็นการชนะท่ายาก
ซื้อต่อสำเร็จ
ที่จริงน่าจะสร้างระยะไกลเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้มองสร้างระยะไกลอ่ะเพราะว่าตอนเริ่มเกมเราแบบเออมีสลับเมืองก็อยากใช้นะเอาแล้วอีกฝ่ายหนึ่งลีว่ะ
เย้ชนะแล้ว
เหมือนจะลีนะ เมื่อกี้ผมก็พลาดเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่อะไรเลยเมื่อกี้นี่ก็พลาดแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะพลาดเหมือนกันปะผมก็ไม่รู้นะ แล้วมาลีอีกแล้วครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
เอาเอาใหม่เอาใหม่
เลือกการ์ดเลย ได้เล่นคนที่สอง
แย่แล้วครับ ผมได้เล่นคนที่สองครับแล้วดูลูกเต๋าผมดิ ลูกเต๋าผมแบบว่าเป็นลูกเต๋าจริงๆอ่ะ
Double แปด
อู้แล้วเปิดมาด้วยเบิ้ลแปดด้วยครับ ผมบอกเลยว่าซวยละ หมายถึงเขานะ ไม่ใช่เรานี่แหละ แล้วเบิ้ลแปดเอาไงต่ออะไอ
ห้า
สุ่มการ์ดดวงไม่ค่อยนี่ไง
การ์ดดวง ตาฉันแล้ว
เริ่มเกมอะเวลาสุ่มแบบลงการ์ดดวงผมว่ามันไม่ค่อย
สี่
work ตรงที่ว่ามันยังแบบเป็นอย่างเงี้ยเนาะ สามก็ไม่ได้วะต้องไปหกอะ
เก้า
คอยเน้นเน้นเบิ้ลครับ มันจะเบิ้ลหรือเปล่าไม่รู้แต่เราจะเน้นเลขคู่ครับ
ตาฉันแล้ว หก
นี่ไง เลขคู่ไง สามก็แล้วกัน ผมว่าสามน่าน่าจะได้อยู่
Double สิบสอง
เอ่อโอ้โห
การ์ดดวง
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งมันเบิ้ลเยอะจังวะ รอบนี้เหมือนผมจะโดนเล่นนะ เหมือนจะผมจะโดนเล่น ผมเบิ้ลไปสองครั้งแล้วครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เปิดเกมเบิ้ลแปดอีกทีหนึ่งเบิ้ลสิบสอง และลีโอ
สร้างแลนด์มาร์ค
สุ่มตรง ไม่ต้องสุ่มเนาะ ตรงหัวมุมเลยวะ
Double สอง
เฮ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไงครับ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าแย่นะ แย่แล้วเราสองแต้มนะ ตอนนี้เรา อีกฝ่ายหนึ่งประมาณหกแต้มแล้วอะ ไม่ดิเจ็ดแล้วด้วย เจ็ดแต้มแล้วครับ
สาม
แปดแต้ม ผมต้องได้ซื้อต่อ
ตาฉันแล้ว
ถ้าผมจะพลิกเกมนี้นะ ผมต้องได้ซื้อต่อครับ
สาม การ์ดดวง
โอเค โอเค
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
มันมัน มันก็นะ แต่มีสิบสองครับ ไม่ต้องกลัว สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แย่แล้ว แย่จริง แย่จริงๆว่ะ ต้องเบิ้ลสิบสองทีนึงอ่ะ สิบสองปุ๊บ แล้วก็ถ้ามีสองนี่จะ work มากเลยอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หรือไม่ก็เบิ้ลสี่อ่ะ โอ้โห คิดไปถึงนั่นเลยครับ และอีกโอ้ย
Double สิบสอง
โอ้โห อันนี้คือ อันนี้ผมแพ้แหละ ดูจากสภาพนะ จากสภาพนี้น่าจะแพ้แน่นอนครับ คือเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ เรียบร้อยไปเนี่ย
Double สิบสอง
โอ้โหเรียบร้อยไปเนี่ย แล้วก็สุ่มสร้างแลนด์มาร์กอีกทีนึงปะ แล้ว แล้ว แล้วเขาเปิดด้วยอะไรรู้ปะ ตาหน้าก็คงจะมีพวกแบบคอกพวกอะไรพวกนี้แล้วอะ แล้วสุ่มครับ สิบสองแต้ม
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วได้เดินอีกทีนึงด้วย
เจ็ด
เออ แล้วก็เปิดด้วยคอกอะ
ตาฉันแล้ว
สิบสอง
Double สิบสอง
แล้วก็มีเจ็ดถึงเก้าอ่ะ เจ็ดถึงเก้ามันไม่ค่อย
ตาฉันแล้ว
work อะมันต้องไปเจ็ดดิครับ แม่งเอ้ย
เจ็ด
เราจะพลิกเกมได้หรือไม่
สร้างแลนด์มาร์ค
สี่ ห้า หก เจ็ด อืม ได้หรือไม่ เรียบร้อยครับ เปิดด้วยคอกนะ เปิดด้วยคอกแล้วก็ได้เดินอีกตานึง เหมือน เหมือนเดินอยู่คนเดียวเลยนะ เกมเนี้ย เอาวะ แล้วได้ลายที่สามไปครับ สิบสามแต้ม แล้วได้เดินอีกทีนึง
เจ็ด
เจ็ด เออ สวยงาม ไป
ตาฉันแล้ว
ผมไปก่อนเลยเบียทิเซ่ครับ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
อ่าเบียทิเซ่หกแปดแม่งเอ้ยแต่ละอย่าง อ่าเอาหกกันแล้วกัน อ่ะไป
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลก่อนครับหก
Double หก สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เอ่ อแล้วก็ซากุระไหมทุกคน ผมว่าผมไปเฟสดีกว่าวะ แม่งเอ้ยไปเฟสก็ได้ครับ จริงๆแล้วลายสามน่ากลัวนะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
แต่ว่าผมจะลองเสี่ยงเบิ้ลสองวะมันต้องเสี่ยงแล้วอ่ะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
เอ่อไปที่จุดสตาร์ทก็แล้วกันครับ
การ์ดดวง
อืม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
เอ่อสร้างตรงนู้น
สร้างแลนด์มาร์ค
สองถึงสี่สิบ
ตาฉันแล้ว
ผมต้องเสี่ยงว่ะสองขอสองได้ปะเอ
Double สอง
อ
ไม่นะ
สองปุ๊บ
ฉันต่อสำเร็จ
แล้วก็นิโคปะ
ตาฉันแล้ว
เจ็ดแปดเก้าไม่ได้ว่ะหรือว่าเราต้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ามีมีแต่เจ็ดแปดเก้าที่ได้ครับ โอเคผมจะไปนิโคก่อนแล้วกัน ต้องเสี่ยงอะ ต้องเสี่ยงเจ็ดแปดเก้าครับ แม่งทำอะไร ทำอะไรเยอะไม่ค่อยได้ครับตอนนี้ต้องได้เก้าอ่ะ ถ้าได้เก้าพอลุ้นครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
สิบถึงสิบสองเนี่ยมัน
ตาฉันแล้ว
มันไม่ค่อยมีอะไรให้นี่อ่ะผมเจ็ดแปดเก้าแล้วผมมาเก้าไง ไม่เลยถ้าได้เก้านะ ยังพอสู้ไหวครับ สองถึงสี่หรอต้องได้สี่อ่ะแต่ว่าถ้ามีซากุระโอ้โหดูดิ
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสองอีกแล้วครับ แล้วมีเบียร์ทิเซ่อีกแล้วอ่ะแล้วก็ไปอีกสองดิ
กระโดดสี่
โอ้โหอย่างนี้ครับ สิบหกแต้มเรียบร้อยไง โอ้โห เดินอย่างนี้ผมก็ไม่นี่ไม่ได้เลยนะ เมื่อกี้กะจะเสี่ยงอยู่แล้วครับ เนาะแต่ว่ามัน
ไม
เล่นอย่างนี้แหละโอ้ไม่เป็นไรครับ
่
ตอนนี้เราไอ้นี่แล้วมาใหม่ปะล่ะ มาใหม่เปล่า มาใหม่ดิเออ มาใหม่ดิครับ เมื่อกี้นี่คือแบบ กี่ครั้งวะที่มันเดินเบิ้ลนะแบบเยอะมากเลยนะ มา
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน เลือกการ์ดเลย
หกว่ะเก้าดิ ผมขอแบบเปิดเบิ้ลแปดได้ปะ
ได้เล่นคนแรกเล่นเลย
ถ้าเปิดเบิ้ลแปดนี่คือจะได้รับรู้เลย มา
ตาฉันแล้ว
ไปดิ
แปด
โหเงียบว่ะแต่ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรครับมีสิบเอ็ดมีออแลนด์รอบเนี้ย
เก้า
มีออแลนด์มาร์คครับ น่าสนใจนะ
ตาฉันแล้ว
ผมมาที่สิบเอ็ดก่อนเลยไง
สิบเอ็ด
แล้วมีสิบถึงสิบสองผมว่าผมเน้นแบบเดิน เดินไอ้นี่ดีกว่า
แปด
แปดว่ะผมเน้นเดินแบบ มา ขอลุ้นเลย
ตาฉันแล้ว
ขอลุ้นเลยเอาแล้วไง
double สอง
เอาแล้วไงครับ อ่าแล้วผมไปซากุระเลยครับ
ตาฉันแล้ว
ซากุระแล้วผมจะลงสามนะ ผมจะลงสามแล้วเสี่ยงดวงเอาเลยนะ
ไม่นะ
ขอได้ซื้อต่อได้ปะ ถ้าได้ซื้อต่อเนี่ย
ซื้อต่อสำเร็จ
perfect ถ้าได้ซื้อต่อคือเจ๋งจัดๆครับ หรือไม่ก็สร้างก็ได้สร้างลายสามอะไรพวกนี้นะครับ
ตาฉันแล้ว สาม
มา
การ์ดดวง
แล้วมาเลยไง มีสลับเมืองไงพี่น้อง มีสลับเมืองไงครับแล้วผมกดสลับเมือง
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลยดวง
ผมกดสูตรติด
เลือกเมืองที่จะโจมตีได้เลย
แล้วผมมีอะไรอีกรู้ไหม ผมมีนิโค ที่กำลังจะมาครับ ผมจะกดประมาณสัก
สิบเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ก็ได้นะ แล้วทำไงอ่ะ
ตาฉันแล้ว
แล้วผมมาสี่เลยครับ หรือสองก็ได้เหมือนกันนะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
อ่า สองก็โอเค แล้วผมกดอะไรรู้ปะ
ตาฉันแล้ว
ผมจะกดเฟดเลยนะ
double สอง
อ่า ผมจะกดเฟดครับ หนึ่ง อ่า แล้วกดยอมเลยไง
เย้
แล้วเดินอย่างนี้เหมือนที่เขาเดินหรือเปล่า ขออีกทีนึงว่าอีกฝ่ายบอก เมื่อกี้ไม่ไหวแล้วครับ กดยอมเลยไง เมื่อกี้นี่คือมัน perfect จะจัดแล้วมาครับ เกมที่สี่แล้วปะ เราชนะไปสองเขาชนะไปหนึ่งนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
มาดิ แล้วมาโอ้โห
เลือกการ์ดเลย
เจ็ดต่อสิบว่ะ
ฉันได้เล่นคนที่สอง
เจ็ดต่อสิบเขาได้เดินก่อนนะ รอบนี้นี่ มีสลับไม่มีออแลนด์วะ ไม่มีนะครับ มีสลับเมืองเนาะ
สิบเอ็ด
เป็นสิบเอ็ดว่ะ แต่เรามีสิบนะ ค่อยลค่อยลงใจนะครับ นึกว่าจะทอยเบิ้ล
ตาฉันแล้ว
ครั้งแรกแล้วผมมาที่สิบไง
สิบ
แต่ละเลขผมจะกดหกนะ เสี่ยงเอาเลยนะครับ
สี่
โอเค อีกฝ่ายหนึ่งกดสี่ ผมกดหกเลย
ตาฉันแล้ว
ลุ้นเบิ้ลเลย
หก
ไม่ออกวะ ไม่ออกมีห้ามีเก้านะ น่าจะกดเก้านี่แหละครับ
double สอง
แย่แหละ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วครับ อีกฝ่ายหนึ่ง
สี่
สี่ว่ะ โอ้โห แล้วลงตรงนั้นเลยนะ แต่ แต่มันมีสลับเมืองไง เราไม่ต้องกลัวก็ได้ครับ
Yes
มีสลับเมืองนะครับ
เออเมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
แล้วถ้าเบียร์ทิเซ่เขากดสองอะ
ตาฉันแล้ว
เอาดิ นั่นผมกันเลย
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยสอง
ตรงนี้แหละ อยากได้สองปะล่ะ ถ้าอยากกดเบียร์ทิเซ่สองก็ ก็มาซื้อดิ ยี่สิบกว่า เอ็ม อะ ใช้คอกครับ รอบนี้มีสลับเมืองนะ ผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยไปนี่ก็ได้ครับ โอ้โห ได้ลายที่สี่ด้วยไง ได้ลายที่สี่ ห้าแต้มแล้วครับ หกแต้มแล้วเป็นลูกเต๋ากระโดดครับ
กระโดดเจ็ด
กระโดด ตรงนั้นว่ะ ไม่เป็นไรนะ ใจเย็นๆนะครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วผมไปเก้าก่อนเลย ผมมีซากุระแล้วด้วย
เก้า
แล้วผมมีเบิ้ลสิบสองไงปัญหาไง
การ์ดดวง
สิบสองไปตรงนู้นใช่ป่ะ
เก็บการ์ด
ซากุระกลับมาหาตรงที่เขายืน โอเค เบียร์ทิเซ่ครับ แต่เงินเขาเริ่มน้อยนะ เงินน้อยแต่นิโคออกมาแล้วครับ เราต้องทลายไอ้พวกเมืองคูณทั้งหลายเนี่ย อันนี้คือปัญหาของเรานะ
Double สิบ
สิบปุ๊บแล้วน่าจะเป็นนิโคปะ ผมว่ายังไงก็กดนิโคปะ โอเค กดลีโอนาร์โดว่ะ เป็นการสุ่มเลยนะ เมืองเยอะมากๆเลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง
สิบสองอีกแล้วเหรอ แล้วกดนิโคฟรีเลยปะล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
กดนิโคฟรีเลยเปล่า เอายังไงเอ่ย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดว่ะ อืม
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
อ่า ผมไปที่สิบสองก่อนก็แล้วกัน
Double สิบสองใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช่ไหมวะ ใช้เลยดิ
ใช้การ์ดป้องกัน
ผมใช้การ์ดป้องกันเลยนะ
ซื้อต่อสำเร็จ
เพราะว่าเราจะกด เอ่อเสี่ยงเลยนะ
ตาฉันแล้ว
กดเบียติเซ่ครับ ลุ้นแปดเอาแล้วกัน
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
โหแต่มันได้สองว่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ เราสุ่มอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ตาฉันแล้ว
โอเค
Double สอง
เอา แล้วได้การ์ดนางฟ้าอีกทีด้วย
ตาฉันแล้ว
มีเก้า มีแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง ผมว่าผมใช้เฟสดีกว่า
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
อ่า มาตรงนี้แล้วกันครับ ลุ้นกดเก้านะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ อ
การ์ดดืวง
ม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ลายสาม
สร้างแลนด์มาร์ค
เก้า แล้วก็ห้าก็ได้เนาะ โอเค ไปเก้าแล้วไปห้าครับ
ตาฉันแล้วเก้า
อ่า แล้วผมมีซากุระนะ ผมมีซากุระนะครับ อย่ามาตกลายสองนะบอกให้ แล้วใช้คอกเลยครับ ใช้คอกว่ะ อ่า ได้ลายตรงนี้ด้วย แย่แล้วครับ แพ้เลยไง โอ้โห มันนี่จริงๆนะ เราอาจจะ นี่ยึดไม่ทันว่ะ ว่าจะยึดตาหน้านะ แต่มันไม่ทันครับ เรียบร้อยว่ะ ชนะสองแพ้สองนะ อืม